เชอรี่พลัมเหลืองข้างล่างบ้านแอดดี้ก็สุกแล้วค่ะ และวันนี้แอดดี้ก็พากรกรมาเก็บด้วย ไปกัน strong กรกรพูดซีเจเจ strong
ชง
เออ นี่เจเจแข็งแรงมาก นี่แบกอุปกรณ์ทุกอย่างถือกล้องแล้วก็อุ้มน้องชายด้วย ส่วนน้องชายก็ถือตะกร้าค่ะ ก่อนตะกร้าล่ะ ตะกร้าอยู่ไหน ทำไมตะกร้าอยู่นู่นน่ะ ทำไมตะกร้าอยู่นู่นน่ะ ไปหยิบตะกร้าเลย อ่ะหยิบ <laughs> เก่งๆ ไปกันเลย อุ้ยแขนเจ๊จะหลุดแล้วก่อน เอาก้อน ลง ก้อนลงเลยครับ โอ้ย ก่อน หนูหนักมาก ก่อนมาแล้วเจ๊เจอที่นั่งพักสำหรับเราแล้ว อะไรนะครับ
นั่นนะเจ้าเนี่ย
อ๋อให้เจ๊เจไปเอาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้กอนกอนถ่ายเดี๋ยวเจ๊ไปเก็บให้อ่ะ
อะไร
กอนกอนไหนดูซิเห็นเจ๊เจไหม เขาตั้งใจถ่ายวะ นี่ก็เอาลูกไหน เอาลูกนี้ใช่ไหม
เอาสีไว้
นี่ไงโกโก้เจ๊เจไม่เห็นเจ๊เจเลย เจ๊กลับมาแล้ว อุ้ย ก่อน เป็นการถ่ายที่น่าเอ็นดูมากคุณก็อยากได้เยอะๆไหม อยากได้เยอะๆไหมครับ เอ้ยอย่าพึ่ง ก็เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราไปเก็บเยอะๆเดี๋ยวเรามากินด้วยกันโอเคไหมครับโอเคโอ้ย ก่อน <laughs> ทำไมณบัดนี้โดนน้องชายหัวเราะใส่นะคะ อุ้ย กันก่อน ดีนะเนี่ยเจ๊เจ๊เธอเชี่ยวชาญกับเส้นทางนี้ ไม่งั้นได้กลิ้งไปด้วยกันแล้ว ก่อนครับมา yes เย่ไป นี่ไงเป้าหมายที่เราจะเก็บคือข้างบนนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมแต่ว่าเอริกเก็บไม่ถึงอุ้ยแต่อันนี้สุกดีมากเลยอะ จะเอาลงมายังไงอะ จะรับบทเป็นลิงบาบูนให้เธอแล้วก่อน นี่ไงเนี่ยตรงนี้กำลังดีเลยข้างบนก็ดี โอ้ ขยับให้มันตกลงมา ก่อนนี่ไงตกลงมาแล้วหายไปไหนหมดแล้ว อะไรนะครับ
เดียว
อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยก่อนเก่งๆนี่ก่อน เจอให้แล้วหนึ่งลูกนี่ไง นี่ไงลูกนี้ที่ตกมาลูกนี้ที่เล็งไว้ กว่าจะได้ นี่ไงลูกนี้ นี่ก็ลูกข้างล่างนี้ เดี๋ยวลูกข้างล่างนี้ให้กอนกอนกินดีกว่า ลูกนี้ลูกใหญ่มาก อึบ โหลูกนี้สมบูรณ์แบบ
จะก็ก่อนที่
ได้มาแค่นี้เองก่อน
นี่
ที่จะเก็บได้แค่นี้อ่ะก่อนยังไงลูกนี้ใหญ่ไหม
อยู่ใหญ่
ใหญ่มากๆไหม
เห็นมากมาก นี่ฉันจริงแก
เดี๋ยวเจ๊ไปเก็บให้เพิ่มโอเคไหมครับ
เก
ไป บ๊ายบาย
ไป
มาเก็บเชอรี่พลัมเพิ่มให้กันก่อน เจ๊ดูซีมีตรงไหนนี่ไงข้างบนนี้สุกลูกนี้ใช่ไหมก่อนเนี่ยลูกเนี้ย จะเก็บให้
หนูเนี่ย
อุ้ย
เอ๊ะ
นี่ไงได้แล้วนี่ไงกังกรลูกนี้ใช่ไหม
เค
มา อุ้ย
ขึ้นมาเลย
มันจะเยอะพอเอาไปแบ่งป่าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเดินอุ้ย
ฮะ
ตู ก่อนเดี๋ยวเจ๊เดินเข้าไปดูข้างในนะโอเคไหมครับโอเคไหมครับก่อน
เค
โอเค เจ๊ไปเอาให้ ฮึบ อุ้ยนี่ไง3 ลูก 1นี่เจอแล้ว นี่ไง ได้แล้ว อุ้ยฝั่งนี้ก็สุกดีเหมือนกันนะ ข้างในนู้นด้วย ชึบ <coughs> เรียบร้อย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เก็บมาได้ประมาณนี้แล้ว ก่อนเจ๊มาแล้ว ฮึบ
โอ้ย
ไงที่เจ๊เอามาให้แล้วเยอะไหม
เช็คเลย
นี่ไง เดี๋ยวเจ๊ปอกให้นะโอเคไหม นี่ไงได้แล้วนี่ อ่ะ อร่อยไหมครับ
เออ
เจ๊จะจิ้มกับพริกเกลือคุณพ่อ ก็พูดสิพริกเกลือคุณพ่อ
พ่อ
นี่จิ้มกับพริกเกลือคุณพ่อนะคะ อร่อย มังกรเช็ดมือไหมครับเดี๋ยวจะเอาทิชชู่เปียกให้ อ่ะเอาไปเช็ดมือ เช็ดปากด้วยนะ นี่ โอเค ที่จะเช็ดปากให้ เช็ดแบบลูกผู้ดี มาเช็ดมือด้วยครับแบมือ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง โอเค ไปกันแล้วเนาะ
กินกิน
อ้าวกอนถ้าเรากินเดี๋ยวป๊าป๋าไม่ได้กินนะ เอากลับไปให้ป๊าป๋าด้วยไหม
ป๊าป๊า
ไป กอนถือตะกร้าไปเลย ถือตะกร้าไปเลย เก่งๆ ไปก่อนกลับบ้านกัน ไปกันเลย อะไรอ่ะ